ผมคิดว่าถ้าพวกเราไม่มีศรัทธานะก็ ไอ้โลกใบนี้ก็คงจะอยู่ไม่ได้หรอก ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ 100% อย่างที่ทุกคนคาดหวังผมว่าศรัทธาลึกๆอยู่ ในใจของทุกคนเนี่ยมันทำให้โลกใบนี้มันอยู่ได้ถ้าไม่งั้นก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วเนี่ยถ้าไม่มีศรัทธาไม่มีอะไรเหลือจริงๆ ปกติก็ชอบเขียนเพลงที่ให้กำลังใจ ก็เขียนมาตลอดอะคือทุกชุดก็จะมีเพลงแบบนี้ให้กำลังใจเรื่องที่ตัวเองต้องไปเจอมาเรื่อง ความฝันที่ตัวเองอยากจะไปให้ถึงมันก็มีเรื่องมากมายแล้วก็คนรอบข้าง คนที่เรารู้จัก คือ ความใฝ่ฝันหรืออะไรของคน ยังต้องเดินทางต่อไปยังไม่มีใคร ได้ในสิ่งที่ตัวเองหวังทั้งหมดเพราะฉะนั้นกำลังใจก็ยังต้องการคิดว่าทุกคนยังต้องการกำลังใจไม่มากก็น้อยใช่ไหมบางคนอาจจะเรื่อง ดูเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กๆสำหรับบางคนแต่บางคนอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ก็คิดว่าทุกคนน่าจะยังชอบเพลง ที่ให้กำลังใจอยู่
ก็จุดเริ่มต้นในการเล่นกีฬาเลยผมอยากทำตัวเองให้เหมือนคนปกติมากที่สุดไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนพิการผมก็เรียนร่วมกับโรงเรียนปกติที่โรงเรียนก็จะมีกีฬาอยู่ไม่กี่อย่างก็จะมีฟุตบอล ให้ผมไปเตะฟุตบอลผมคงทำไม่ได้แล้วก็ผู้หญิงก็จะโดดหนังยางอะไรกันผมก็ไม่โดดหนังยางกับผู้หญิงไม่ได้อยู่ดีผมคิดว่า ปิงปองเนี่ยผมสามารถเล่นได้ แล้วอย่างหนึ่งผมพิการผมอยากออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะผมพูดได้เลยว่าอยากออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงถ้าเกิดเราเป็นคนพิการแล้วเราไม่ทำอะไรเนี่ยเรางอมืองอเท้าอยู่เฉยๆเนี่ยเราก็จะยิ่งแย่แย่แย่ลงไป
ช่วงที่อยู่โรงเรียนของผู้พิการใช่ไหมครับก็อุปสรรคก็จะมีหนึ่งเรื่องของการเดินสามขาที่ทำให้เรารู้สึกว่าในอนาคตเราต้องหลังงอถ้าเราเกิดเอาขาที่3โดยการใช้มืออย่างเงี้ยครับซึ่งแรกๆเราอาจจะแบบรู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วแบบมันน่ารำคาญที่เราต้องมาทำอย่างเงี้ยทุกวันแต่พอเราทำไปเรื่อยๆเราก็ทำให้เราแบบเดินได้ในที่สุดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เป็นอุปสรรคที่สร้างให้เราแบบ เดินสองขาได้ในปัจจุบันเนี้ย ก็มันเห็นอกเห็นใจกันนะคะพอเข้าไปในโรงเรียนนั้นนะจากที่เราไม่อยากไปเพราะว่ามันเป็นโรงเรียนประจำแล้วก็ห่างแม่อะไรเงี้ยพอเราไปเห็นคนที่เขาเป็นมากกว่าเราบางคนไม่มีโอกาสที่จะพูดบางคนไม่มีโอกาสแม้จะเดินออกมาหรือว่าบางคนไม่มีโอกาสแม้จะกินข้าวเอง เราก็รู้สึกว่าแบบพอเราเห็นเขาแล้วอะเรารู้สึกว่าเรายังทำได้มากกว่าเราควรที่จะอยู่ในโรงเรียนนั้นแล้วเก็บเกี่ยวทุกอย่างที่เขาให้เราอะให้ได้มากที่สุดแล้วก็เอามาใช้ในสังคม
คือพี่คิดอย่างนั้นว่า ความรัก ความเชื่อสมมติว่าอาจจะเป็น10ความรักเท่ากับ1ความเชื่ออะไรสมมตินะ แล้วอาจจะ10ความเชื่อเท่ากับ1ศรัทธา คือเราเทียบอย่างนี้มันต้องเชื่อมากๆมันต้องรักมากๆมันถึงจะเกิดศรัทธาเพราะศรัทธาน่า จะลึกซึ้งที่สุดแล้วว่า มันไม่มีข้อสงสัย ในความเชื่อในความรักในสิ่งที่ทำ ถ้ามีศรัทธาในสิ่งนั้นนะก็จะไม่มีข้อสงสัยใดๆ
ถ้าเราหมดศรัทธาในตัวเอง เราก็คงไม่ได้มายืนณจุดเนี้ยครับคงจะต้องแบบ สิ้นหวังอยู่แต่ในบ้านหรือว่าไม่ได้ออกมาเจอผู้คนหรือว่าอาจจะอยู่กับตัวเองไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับโดยที่เราปิดกั้นตัวเองที่ จะมองคนในสังคมหรือว่าเข้ามาอยู่ในณจุดๆเนี้ยครับถ้าเราไม่มีศรัทธาคิดว่ามันจะประสบความสำเร็จได้เราก็จะรู้สึกว่าแบบเราไม่รู้จะทำไปทำไมเราไม่มีจุดประสงค์อย่างเงี้ยครับ
ผมเรียนไปด้วยซ้อมไปด้วยเรียนไปด้วยซ้อมไปด้วยอยู่เดือนหนึ่งแต่ผมคิดว่าการที่ทำอะไร2อย่างเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จแน่ผมเลยเลือกที่จะ drop การเรียนไว้แล้วก็มาเล่นกีฬาอย่างเดียว แล้วผลการแข่งขันครั้งนั้น ผมไม่ได้อะไรกลับมาเลยทั้งที่ผมทุ่มเทให้กับกีฬามาก กลับมาเนี่ยโอ้โหผมแบบเหมือนคนไร้ค่าไม่มีอะไรทำเรียนก็ไม่ได้เรียน drop ไว้ ผมไม่เล่นกีฬามาเลย3เดือนผมติดเพื่อนเล่นเกม แล้วก็มีวันหนึ่ง คุณพ่อมาถามผมว่าพอหรือยัง ผมก็เลยงงว่าเอ้ยคุณพ่อมาคุยอะไรกับผมพอแล้วหรือยังอะไรเงี้ย จะกลับมาซ้อมกีฬาได้หรือยังแล้วผมก็กลับไปคิด
เอาพูดง่ายๆเวลาเราไม่สมหวังก็บางทีเราก็เรียกร้องอยากจะให้คนอื่นเขา มาให้กำลังใจแต่สุดท้ายมันก็ต้องนั่งคิดกับตัวเองนะ สิ่งที่เรารักสิ่งที่เรา รักที่จะทำมันผมว่าเวลาเรามีอุปสรรคหรือว่าเราเหนื่อยเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยท้อมันหรอก ถึงจะท้อลงมานิดแต่เราก็จะไม่เลิกเราจะไม่เลิกเราก็จะทำต่อเราก็จะเดินหน้าต่อใช่ไหม
เหมือนตัวเองไร้ค่าอย่างที่บอกไว้ว่าไม่ได้ทำอะไรเลยเรียนก็ไม่ได้เรียนเล่นกีฬาก็ไม่ได้เล่นเพราะว่ารู้สึกท้อแท้ทุกอย่างก็คือโอ้โหเราทุ่มเทกับกีฬามากขนาดนี้แต่ว่าเรายังไม่ประสบความสำเร็จเลยเนี่ย เราแบบไม่ทำอะไรเลยชีวิตไร้ค่ามากถามว่าเบื่อไหมกีฬาก็เหมือนงานของผม ถ้าผมไม่ทำงานผมก็ไม่มีเงินอันนี้พูดได้เลยถูกไหมอันนี้เหมือนงานของผมถ้าเราเบื่อมันเนี่ย เราก็เหมือนคนไร้ค่าไม่มีอะไรทำอ่ะถูกไหมเราต้องทำตัวเองให้มีค่าและการเล่นกีฬาของเราเนี่ยทำให้ตัวเรามีค่าพี่
ศรัทธาที่ทำให้ผมเดินมาได้ทุกวันนี้ มันก็มาจากแรงบันดาลใจก็คือแม่ แม่เป็นคนที่อยู่เคียงข้างผมมาตลอด โดยที่บ้านจะไม่ได้มองว่าเราเป็นภาระเลย เขาจะให้เราทำทุกอย่างเท่ากับคนปกติทำล้างจานถูบ้านซักผ้าหรือว่าทำอะไรอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราไม่กดดันจากภายในบ้าน แต่ถ้าออกไปข้างนอกนี้มันก็มีบ้าง ก็ แรกๆอาจจะรู้สึกแบบ ไม่ชอบที่คนมามองอะไรเงี้ย แต่ว่าหลังๆก็รู้สึกชินแล้วก็รู้สึกว่าแบบเขาก็ได้แค่มองอะครับ
มีเพื่อนล้อผมว่าไอ้เป๋ไอ้ง่อยอะไรอย่างเงี้ย ต่อหน้าผมพ่อผมก็มีผมร้องไห้ในรถผมไม่กล้าลงไอ้เป๋ไอ้ง่อยแต่ผมก็แบบ เราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเราก็เลย <coughs> สักวันหนึ่งต้องให้เขาเลิกเรียกเราอย่างนั้นแล้วทุกวันนี้ผมไปเจอเพื่อนรุ่นเก่าๆนะโอ้โหเฮ้ยเก่งเจออย่างงู้นอย่างนี้โอ้โหทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงไปทั้งที่แบบมีคนดูถูกเรามากมายเนี่ยพี่แต่ผมไม่เคยเอามาใส่ใจว่าเอ้ยโหเราจะท้อใจไม่มีเลยพี่
คือตั้งใจเขียนเพลงตั้งแต่ครั้งแรกที่เขียนแล้วว่าจะไม่อยากให้เพลงเป็นแค่ สิ่งบันเทิง อย่างเดียว นะอยากให้แบบ มันมีข้อคิดมันมี อะไรอยู่ในเพลงนั้นบ้างไม่ใช่แค่ฟังแค่แบบสนุกสนุกเพลิดเพลินไปอยากให้มีข้อคิดอยากให้ผู้ฟังได้ เอาเพลงที่เราเขียนไปคือบางครั้งจะมองตัวเองว่าเราไม่ใช่คนที่ร้องเพลงเก่งไม่ใช่คนที่ร้องไม่ใช่คนที่เสียงดีแต่ว่าเสียงเนี้ยมันเหมือนกับ เอาความคิดเราเนี่ย มาถ่ายทอด ส่งไปให้ผู้ฟัง และผู้ฟังเข้าใจผ่านเสียงเราได้ยิน แต่ไปคิด เห็นเหมือนกันหรือคล้อยตามกัน กับความคิดเราอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วครับ
เราอาจจะแบบไปลบทัศนคติที่เขาอาจจะคิดว่าแบบเราอาจจะทำไม่ได้เต็มร้อยมันอาจจะไปลบทัศนคติส่วนนั้นของเขาไม่ได้แต่ว่าเราสามารถที่จะแสดงศักยภาพแสดงการพัฒนาเรื่อยๆของเราได้อะครับก็คือถ้าเรารู้สึกว่าแบบเราทำเต็มที่เราทำให้เขาเห็นว่าเราทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยมันก็อาจจะทำให้เขาคิดในอนาคตว่าอาจจะยอมรับเราในส่วนหนึ่งได้
ผมไม่อยากให้สังคมมาสงสารผมอยากให้สังคมมองว่าผมก็มีความสามารถทำชื่อเสียงให้ประเทศไทยได้อันนี้ผมคิดว่าเป็นจุดที่สำเร็จมากที่สุดสำหรับตัวผมในการเล่นกีฬาของทุกคนเนี่ย โอลิมปิกหรือว่าพาราลิมปิกเกมเนี่ยเป็นมหกรรมที่ใหญ่ที่สุดที่นักกีฬาทุกคนใฝ่ฝันที่จะเข้าไปนี่ผมได้เข้าไปแล้วไม่พอแล้วผมได้เหรียญทองกลับมาเนี่ยถือว่าผมประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิตแล้ว แต่ต่อไปเนี่ยเป้าหมายสูงสุดต่อไปก็คือการรักษาแชมป์ การที่ได้แชมป์เนี่ยว่ายากแล้วเนี่ยรักษาแชมป์ยากกว่า
จริงทุกเรื่องตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันน่ะ คือสิ่งที่เราคาดหวังมันก็ไม่ได้คาดหวัง 100% เราก็ยังต้องการกำลังใจเหมือนกันเราก็ต้องคิดแล้วเรามุ่งมั่นนะ ถ้าเราไปคาดหวังไปสุดท้ายมันก็ไม่เหลืออะไรมันก็ เหมือนจะคนที่บอก พอสุดท้ายแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้อะแล้วความสุขตรงนี้มันอยู่ที่อะไรคือได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก มันก็มีความสุขแล้วถึงแม้ว่ามันจะยังไม่สำเร็จมันก็มีทุกข์บ้างแต่มันก็ พอจะ balance weight ชั่งน้ำหนักแล้วก็เดินหน้าได้แล้วก็อย่าไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนก็แค่นี้ก็ทุกคนก็น่าจะ happy อยู่ร่วมกันได้บนโลกใบนี้
ถ้าเราไม่มีศรัทธาในตัวเองที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าเราก็จะไม่มีหวังดังนั้นเราต้องมีศรัทธา
เหมือนทำเพลงตั้งแต่ยุคแรกๆก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จก็ใช้ความพยายามก็ยังสู้ยังเดินหน้าต่อทำเรียกว่าบ้าก็ได้
มีคนพูดหลายครั้งมากว่าออกไปแข่งทำไมยังเด็กอยู่เลยไปก็แพ้เขา
คือถ้ามองในเรื่องของความเชื่อ มันคนละอย่างกันนะ คือศรัทธาในสิ่งที่ทำกับศรัทธาในสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรประมาณนั้นมันจะคนละกรณีกัน ถ้าพูดถึงเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งว่าจะ งมงายหรือเปล่าเรื่องอะไรคงไม่ใช่แต่ศรัทธาในแง่มุมของการดำเนินชีวิตเนี่ย มันรู้สึกได้เหมือนความเชื่อเหมือนความรักเหมือนทุกอย่างที่ เราดำเนินไปอ่ะ อย่างที่พูดไปตะกี้ว่ามันไม่มีข้อสงสัยถ้าคนศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองทำมันจะไม่มีข้อสงสัยใดๆเลย คือคนละเรื่องกันนะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเรื่องความศักดิ์สิทธิ์อันนั้นคนละเรื่องกันศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองทำหมายถึงว่าโอ้รักมัน มันต้องสำเร็จ อย่างเงี้ยในความศรัทธาเป็นลักษณะของแบบนี้
พาราลิมปิกเกมก็หรือเทียบเท่าโอลิมปิกของคนปกตินะฮะไม่ใช่ว่าใครๆก็จะเข้าไปแข่งได้ เขาต้องมีการเก็บคะแนนสะสมโลกเหมือนนักกีฬาคนปกติทุกอย่างและการออกไปเก็บคะแนนครั้งหนึ่งเนี่ยต้องใช้ทุนค่อนข้างสูงอันเนี้ยเป็นเรื่องยากเพราะว่าเรายังไม่มีผลงานอะไรและยิ่งเราเป็นนักกีฬาคนพิการเนี่ยเราออกไปขอสปอนเซอร์ที่ไหนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากที่จะเขาก็จะให้เรามาถึงได้ก็ได้น้อยมาก เหมือนเป็นการลงทุนที่เราไม่รู้เลยว่าเราจะได้อะไรตอบแทนกลับมาไหมแต่คือครอบครัวเนี่ยอยากให้เราออกไปแข่ง สมัยก่อนที่บ้านก็ไม่ค่อยมีฐานะคุณพ่อเป็นตำรวจนะรับราชการก็ไปกู้เงินสหกรณ์มาเพื่อให้ผมไปแข่ง เสียดอกเบี้ยยังไงท่านก็ยอมฮะ
การที่เราเกิดมาเป็นคนที่ไม่ครบ32เป็นผู้ที่มีร่างกายผิดปกติเราก็ต้องได้รับ แรงกดดันมากมายดังนั้นถ้าเราไม่มีศรัทธาในตัวเองที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าเราก็จะไม่มีหวังดังนั้นเราต้องมีศรัทธา ก็ต้องเริ่มจากตัวเราเลยค่ะเราต้องมีความสุขกับสิ่งที่เราทำ เราต้องคิดว่าทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ก็เหมือนที่เขาบอกว่ามองโลกสวย ถ้าเราไปมองโลกว่าแบบโลกต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้สุดท้ายแล้วเราก็มีความสุขกับสิ่งที่เราคิดว่ามันเลวร้ายไปหมดแต่ถ้าเราคิดว่าสิ่งเลวร้ายนั่นแหละคือ ประสบการณ์นะครับคือสิ่งที่เราจะต้องผ่านพ้นไปอย่างเงี้ยเราก็ควรใช้มันให้เป็นประโยชน์แล้วก็มีความสุขกับมันมากที่สุด
เหมือนทำเพลงตั้งแต่ยุคแรกๆก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จ ใช่ไหมฮะก็ใช้ความพยายามก็ยังสู้ยังเดินหน้าต่อทำจนมันสำเร็จในระดับหนึ่งเราอยากให้มันเป็นไปอีกระดับหนึ่งมันยังไม่ถึงแต่เราก็ยังต้องทำต่อไปใช่ไหม เหมือนความบ้าเรียกว่าบ้าก็ได้ถ้ามองอีกมุมหนึ่งเรียกว่า คือจะไปต่อให้ได้ ถึงแม้ว่าบางครั้งเวลาเราทำอะไรไม่สำเร็จแล้วเนี่ย เราก็ควรจะเอาสิ่งนั้นกลับ มาดูด้วยนะ ว่ามันทำไมไม่สำเร็จ มันมีปัจจัยอะไรมีเหตุผลอะไรที่มันทำให้ไม่สำเร็จเกี่ยวกับตัวเราไหมมาจากตัวเราหรือเปล่าหรือมาจากรอบข้าง มาจากรอบข้างอาจจะยากหน่อยใช่ไหม อย่างน้อยเราก็ต้องคิดถึงตัวเองก่อนก็หมายถึงว่าเราต้องทำให้ตัวเองต้องดีที่สุดหน่อย ในส่วนของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงหรือการทำตัวหรือการอะไรทุกอย่างต้องคิดว่าทำที่ตัวเองให้ดีที่สุดก่อนแล้วก็ มันอาจจะส่งผลไปข้างนอกได้
มีคนพูดหลายครั้งมากว่าออกไปแข่งทำไมยังเด็กอยู่เลยไปก็แพ้เขาอันเนี้ยโอ้โหผมได้ยินมาบ่อยมากแล้วผมออกไปเก็บคะแนนสะสมครั้งแรกที่ประเทศฮ่องกง ผมออกไปคนเดียวอะโค้ชผมได้เหรียญรางวัลกลับมาคือ1เหรียญทองกับ1เหรียญทองแดงครั้งนั้นก็คือทุกคนเลิกสบประมาทผมว่าเป็นเด็กแล้วออกไปก็ไม่มีความหมายอะไรออกไปก็แพ้เขา ผมชอบที่จะให้คนดูถูกผมเพราะว่ามันเป็นทำให้ผมมีกำลังใจทำให้ดีครับ ครับมีหลายๆครั้งที่ผมแพ้ผมจะมีคติประจำใจว่าผมจะไม่แพ้คนนั้นซ้ำ แล้วผมก็ทำได้เกือบ 100% เพราะว่าผมจะไม่แพ้ใครซ้ำเลย ทำไมถึงผมถึงทำได้ผมมีการบันทึกวิดีโอไว้เวลาผมแข่งจุดอ่อนเราอยู่ตรงไหนเราตีเสียตรงไหนแล้วจุดอ่อนของคู่ต่อสู้อยู่ตรงไหน เราต้องเปิดจุดอ่อนคู่ต่อสู้ให้มากที่สุดและปิดจุดอ่อนของเราให้ได้มากที่สุด ผมคิดว่าถ้าเกิดเราทำได้แล้วเนี่ย ชัยชนะมาอยู่ที่เราแน่ครับ
หลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบเราไม่อาจจะก้าวมาถึงปัจจุบันนี้ได้อะไรเงี้ยก้าวมาเรียนที่คณะวารสารได้เพราะว่ากว่าจะเข้ามาได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมครับเราต้องฝ่าฟันอะไรมากมายดังนั้นอ่ะศรัทธาที่เราคิดว่าเราต้องเรียนคณะเนี้ยแล้วเราจะทำยังไงเพื่อจะเข้ามาเรียนที่คณะนี้ได้ผมว่ามันเป็นแบบสิ่งที่แบบมันภูมิใจในสิ่งที่เราทำแล้วเราทำได้อะไรเงี้ยครับ
ไม่มีกำลังทรัพย์สมมติอย่างเงี้ยแต่มีกำลังใจก็อาจจะไปได้บางคนไม่มีทั้งทรัพย์หรือไม่มีทั้งกำลังใจจะทำยังไงก็ต้องมานั่งคิดว่าตัวเองจะสู้ได้หรือเปล่า ต้องมีความรักความเชื่อความศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองทำ ถึงแม้มันจะมีอุปสรรคมากขนาดไหนก็ต้องฟันฝ่าไปให้ได้ ถ้าดูเนื้อเพลงก็จะบอกว่าเหมือนท่อนแรกๆก็จะบอกว่าไอสิ่งที่เรายังไปไม่ถึงสิ่งที่ยังไม่ได้เนี่ย ก็มันให้กำลังใจว่าสักวันหนึ่งมันจะต้องได้มันจะต้องถึง ไอ้เส้นชัยที่มันอยู่ข้างหน้ามันไม่มีวันที่จะมาวิ่งมาหาเราเราต้องเดินทางไปหาเขาเราต้อง ดิ้นรนต้องพยายามต่อไปอ่ะ
ก็เพลงนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันมีกำลังใจอะครับนอกจากนั้นก็ยังให้เรารู้สึกว่าหากเราหมดหวังหรือว่าท้อแท้เราก็สามารถที่จะลุกยืนขึ้นมาใหม่ได้เพราะว่าเรายังมีศรัทธาในตัวเองอยู่
เป็นเพลงแบบเหมือนเพลงชูโรงเลยครับพี่ไปงานเลี้ยงที่ไหนเนี่ยมันก็จะมีเพลงเนี้ยเปิดตลอดเพราะว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากไม่ใช่ว่าการเล่นกีฬาอย่างเดียวนะในหมายถึงในการดำรงชีวิตเนี่ยเพราะเพลงศรัทธาเนี่ยเขากล่าวถึงว่าใจสู้หรือเปล่าเนี่ยอย่างแรกเลยคือสำคัญที่สุดคือใจเราต้องสู้ก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยพี่ แล้วเขาก็จะบอกว่าไหวไหมบอกมาเนี่ยพี่ เราก็ต้องตอบตัวเองว่าไหวหรือไม่ไหวพี่เราก็ต้องตอบตัวเองว่าไหวท้อได้พี่แต่อย่าถอยผมเป็นคนที่แบบ ท้อแต่ไม่ถอยครับ
โลกใบนี้มีอุปสรรคอยู่มากมาย ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆบนโลกใบนี้ พวกเรามีความรักความศรัทธาใช่ไหม ส่วนใหญ่ก็คือแฟนเพลงครับก็เขาจะชอบ เขาก็มาคุยกันโดยตรงว่าแบบเพลงนี้ทำให้เขามีวันนี้เพลงนี้ทำให้เขาประสบความสำเร็จ ในชีวิตให้ผมได้เขาบอกว่าถ้าไม่มีเพลงนี้ผม พังไปแล้วชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นมากกว่าเพลงที่ให้ความบันเทิงอย่างเดียวมันก็มีสาระมีข้อคิดให้คนเขาได้เอาไปคิดนะอันนี้ประทับใจ
ก็อยากฝากบอกว่าถ้าหากท้อแท้ให้มองคนที่ท้อแท้กว่าเรา คนที่เขาสิ้นหวังกว่าเราแล้วก็ ไม่ได้มีโอกาสมากกว่าเราอะไรเงี้ยครับให้คิดว่าคนที่เขายังอยากจะต้องการโอกาสต้องการได้รับความช่วยเหลือยังมีอีกมากมายก็อยากให้เขาสร้างกำลังใจให้ตัวเองสร้างแรงบันดาลใจหาตัวเองให้เจอแล้วก็สู้ต่อไปกับทุกปัญหา
โค้ชผมสอนเสมอว่าปิงปองเนี่ยแต้มอยู่ที่ 0-0 ไม่ว่าเราจะนำ10-6 หรือว่า 10-8 ให้คิดเสมอว่าแต้มเรา 0-0 ลงสนามทุกครั้งเนี่ยเราเจอใครก็ตามเราเคยชนะมาก็ตามเราก็ต้องตีให้เต็มที่ อย่าคิดว่าตัวเองเก่งถ้าเราคิดว่าตัวเองเก่งนั่นแหละครับเป็นสิ่งที่ เอาขอพูดตรงๆว่าเป็นหายนะเลยก็ได้พี่จริงๆถ้าเกิดคิดว่าตัวเองเก่งเนี่ยถ้าเราคิดว่าตัวเองเก่งเราก็จะซ้อมน้อยลงถูกไหมซ้อมน้อยลงแล้วคู่ต่อสู้เนี่ยก็จะ ผลักดันตัวเองขึ้นมาเพราะทุกคนมองเราแล้วตอนนี้เรามีอันดับโลกเราชนะเขามาเนี่ยเขาจะมามองเราแล้วว่าคนนี้ชนะเรานะเขาก็จะมาแก้แค้นเราแน่นอนเราก็ต้องเตรียมร่างกายของเราให้พร้อมแล้วก็ซ้อมของเราให้ดีครับ
ก็อยากจะฝากก็คงจะเหมือนกับเพลงนั่นแหละครับก็ ให้พวกเรามุ่งมั่นในสิ่งที่ตัวเองรัก มุ่งมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคมากขนาดไหน ต้องฟันฝ่าไปให้ได้ และวันนั้นก็จะรู้ว่าศรัทธาที่เรามีอยู่ในใจอ่ะ มันพอหรือยัง กับความพยายามของเรามันพอไหมมันไปด้วยกันได้ไหม ใจสู้หรือเปล่า ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อใจสู้หรือเปล่า Yes ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจมุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นชัยไม่มาต้องไปหามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไป
โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ที่มารู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคน เชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิตเรากำหนดของเราเองจะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ เรื่องราวมากมายบีบคั้นกายและใจโอดอ่อนหวั่นไหว ต่างก็มีเหตุผลสำคัญให้บางคนยอมทอดใจ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม ไม่มีท้อ
เหมือนที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยน้ำท่วมมาแล้วเดี๋ยวเพลงนี้ก็มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคือเหมือนให้กำลังใจกับคนที่ประสบภัยที่กำลังทุกข์ยากนะฮะ
นักกีฬาหลายๆคนเนี่ยก่อนออกมาเจอใครเอ้ยเจอใครว่าเอ้ยเจอแชมป์โลกเฮ้ยเก่งเปล่าเก่งอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น อันนั้นก็เหมือนเราแพ้ไปครึ่งหนึ่งแล้วเพราะเขาเป็นแชมป์โลก ผมไม่สนใจว่าผมจะออกไปเจอใครเขาสิต้องสนใจว่ามาตีกับผม